หนาสาหัสเหมือนกันครับ ก็ยังดีที่ว่า คุณภรรยายังมีธุรกิจ ที่จะ
อืม
ประคับประคองเราไปได้ก็โอเค
อืม
แล้วก็จริงๆก็ยังมีทำงานมีถ่ายละครอยู่ครับ แต่ว่า
อืม
คือด้วยสถานการณ์เนี่ย มันค่อนข้างที่จะแบบลำบากในการถ่ายทำก็เลยแบบกว่าจะถ่ายเสร็จกว่าจะได้ตัดต่อกว่าจะมีช่วงเวลาที่ได้
อืม
on air
อืม
ก็คือสิ้นเดือนนี้ก็จะมีละครอีกหนึ่งเรื่อง
อืม
ที่เป็นผลงานของเรากำลังจะ
อืม
on air ครับ
อืม
ชื่อเรื่องว่าสุดเล่ห์เสน่หาครับผม
อืมจริงๆงานมันน้อยลงไปจากเดิมมากเลยไหมครับพี่บอลกับการที่แบบช่วงโควิดที่ผ่าน
คือจริงๆแล้วถามว่าน้อยไหมรูปแบบงานมันเปลี่ยนด้วยแล้วก็
อืม
จากที่เราเคยรับละครช่องซะส่วนใหญ่มันกลายเป็นว่าเรารับงานที่เป็นซีรีส์
อืม อืม
อืม
ด้วยแล้วก็ช่องทางในการถ่ายทำในการฉายเนี่ยมันก็ เป็นช่องที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยในบางเรื่อง
อ๋อ
ก็เลยบางทีแบบคือสื่อมันหลากหลายมากขึ้นบางทีคนเรามันเสพ สื่อไม่ครบทุกสื่ออะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
อย่างแบบตอนที่แบบเรา
ทำได้
อืม
เครียดไหมคะต้องแบบเอ้ยดีต้องใช้ธุรกิจภรรยาในการแบบว่าดูแลครอบครัวนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยอย่าง
คือถามว่าเครียดไหมมันเป็นช่วงจังหวะที่เราต้องประคับประคองครอบครัวไปแหละครับคือมันไม่ใช่แค่บ้านเราบ้านเดียวแหละมันก็มีหลายครอบครัวที่
อืม
เจอวิกฤตที่อาจจะหนักกว่าเราด้วยซ้ำไปแต่ว่าเราถือว่าเราโชคดี
อืม อืม
ที่เราผ่านตรงนี้มาได้แล้วเราก็ ยังมีผลงานในวงการบันเทิงยังมีธุรกิจของภรรยาที
อืม อืม่
มันยัง support เราอยู่ได้แล้วก็ครอบครัวเรายังสมบูรณ์
ก็
ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
ไม่เคยท้อใช่ไหมคะที่แบบ
ใดๆไม่เคยท้อครับไม่ท้ออยู่แล้วแต่ว่า อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้คือเราก็ มีการคิดตัดสินใจมาว่าถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆ
อืม
เราก็อาจจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศ
อืม
แต่ว่าตอนนี้คือในวิกฤตมันไม่ได้ถึงหนักถึงขนาดนั้นแล้ว
อืม
ก็คือถามว่ายังไปไหมไปนะครับไม่ใช่ไม่ไปแต่ว่า
อืม
คือเราจะไปในความสง่างามมากขึ้นใช้คำนี้ดีกว่า
อืม
อืม
อืมตอนนี้ plan ไว้หรือยังเลยครับแบบการเตรียมที่จะไปอยู่ต่างประเทศนี้
จริง
คือเบื้องต้นเนี่ยภายในปีหน้าถ้าไม่ติดอะไรผมจะบินไปที่เยอรมันก่อนไปดู
อืม
อืม
ลู่ทางว่าลูกเราจะอยู่เมืองไหน
ไปดู
อืม
ไปดูเรื่องบ้านช่องว่าเราจะอยู่ยังไงด้วย
อะฮะๆ
ครับผมแล้วก็ถ้าพูดตรงๆถ้าเรามีเงินมีทองมากกว่านี้ผมก็แพ
อ่ะ
อืม
ลนว่าจะซื้อบ้านที่นู่นสักหลังหนึ่ง
อืม
อืม
แล้วก็เอาลูกๆไปเรียนจริงๆเนี่ยช่วง high school
จริงๆเราตั้งใจว่าถ้าไปอยู่ที่นู่นเราจะทำอะไรอะไรอะไร
อ๋อ
นี่แหละผมกำลังดูธุรกิจอยู่แล้วก็กำลังปรึกษากับญาติหลายๆคนด้วยเพราะว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่อยากจะไปคือก็มีญาติอีกหลายคน
อืม
คือเหมือนเรายกครอบครัวไปทั้งหมดเลย
ที่ ใช่ครับแล้วก็มีคุณพ่อแท้ๆของภรรยาก็ยังอยู่ที่นู่น
อืม
อ
อืม
เขาก็พร้อม
ืม
support เราแต่ว่าคือมันติดปัญหาตรงเรายังไม่มีบ้านที่นู่นมันก็เลยลำบาก
อืม
ครับ
อย่างตอนนี้ก็ต้องรีบกอบโกยงานที่เข้ามาไหมคะ
คืออย่าใช้คำว่ากอบโกยเลยคือผมเต็มที่กับทุกงานอยู่แล้วแล้วก็ถ้ามีงานเข้ามาผมก็ยินดีทำทุกงานแหละคือมัน
อืม
อืม
เป็นสิ่งที่เรารักในอาชีพนี้ด้วยครับ
อืม
แต่คือไปแน่ไม่
คือไม่ได้ไปอยู่ที่นั่นแบบจริงจังนะครับต้องบอกก่อนคือเรา
แต่คือ
อ๋อ
ก็ไปๆกลับๆเพราะว่าตัวพ่อแม่เราก็ยังอยู่ที่นี่เราทิ้งไปไม่ได้
อันนี้เท่ากับเราไปถือเป็นสองสัญชาติไหม
คือผมยังไม่ได้
คือเราจะไปเป็น
อ๋อ
แต่ว่า
วีซ่า
ก็วีซ่าตามภรรยากับลูกเพราะว่าลูกกับภรรยาเนี่ยเขาได้สัญชาติที่นู่นด้วย
วีซ่าตามภรรยาเป็นวีซ่า partner อืม
ครับมันก็เลยจะ
อืม
เป็น
ง่ายหน่อย
partner ของภรรยาไป
อืม
คือจริงๆแล้วในอนาคตเนี่ยถ้าสมมุติว่าผมได้ภาษา มันก็ต้องมีการไปสอบ
อืม
อืม
แล้วก็สามารถขอแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่า ขอเป็น resident ของที่นู่น
ไปสอบเพื่อให้ได้เป็นพลเมืองก่อน
อ๋
อ่า
ถึงจะได้เป็นวีซ่า
อ เออ
ตลอดชีพอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่ไหมคะ
ใช่ตอนนี้ต้องพยายามเรียนภาษาเยอรมันอยู่โคตร
อืม
ก็ยากอยู่ยากอยู่
ยากเลยครับผม ยากมากครับ
เออ
<laughs> อ่ะอย่างล่าสุดเหมือนแบบไปเที่ยวกับภรรยา
ล่าสุด
อืมครับ
มา
ครบรอบ 8ปีหรือเปล่าคะหรือ
รูปค่อนข้าง
ครบรอบ 8ปีครับครบรอบ8ปีก็
ว่ายังไง อาโอเค เออ
ไปเที่ยวแบบเบาๆแล้วก็พยายามที่จะ
อืม
save ตัวเองมากที่สุด
อืม
แล้วก็มันเป็นช่วงปิดเทอมพอดีที่
อืม
อืม
ลูกๆก็ไม่ได้เรียนออนไลน์แล้วก็เลยื
อ ม
พาเด็กๆไปพักผ่อนด้วยแล้วก็ถือโอกาสที่เราจะไปฉลองครบรอบ8ปีด้วย
อืม แต่ลูกของคุณพ่อคุณแม่ก็คือแบบว่าสุดเหมือนกัน
ไม่ทริปเบาๆแต่ว่าลูกไม่
อ่า
<laughs> ลูกไม่เบาเลย
เบาเลยลูกไม่เบาอ่ะ
ลูก ลูกไม่เคยเบาเลยครับ
<laughs> ใช่
อ่า
แต่ก็เขาก็น่ารักของเขาอยู่แล้วแหละเราก็
อา
อืม
พร้อมอยู่แล้วในการดูแลเรามีการวางแผนไปเพื่อเตรียมตัวเรื่องความปลอดภัยเรื่องของ การป้องกันเรื่องเชื้อโรคต่างๆอะไรเงี้ยเราก็เตรียมตัวไปอย่างดีเพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนครับ
อืม
จริงๆหนูขอถามเรื่องรูปหน่อยค่ะที่มันออกมาเป็นกระแสเหมือนแบบว่ามือเราอะไรอย่างเงี้ยมันดูว่า
อืม
อ๋อ
วิวมันทำให้เหมือนคนชาวเน็ตก็พูดถึงเยอะ
คือจริงๆเอาอย่างงี้มันอยู่ที่มุมมองของคนมากกว่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือเรื่องของความเหมาะสมด้วยเพราะว่า
อืม
อืม
เราแต่งงานมีลูกแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นความเหมาะสมตรงนี้มันก็อาจจะเลื่อนขึ้นไปได้อีกระดับหนึ่งเราไม่ใช่แค่แฟนกัน
อืม อืม
อืม
ถูกไหมครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ มันเป็นศิลปะ คือ
อืม
อืม
เรามองว่ามันเป็นศิลปะแล้วก็เป็นเรื่องที่มันไม่ได้วาบหวิวถึงขนาดที่จะแบบรับไม่ได้ขนาดนั้น
อืม
คืออยากให้ทุกคนมองเป็นไปในทางนั้นมากกว่าครับผม
จริงๆเราเห็นคอมเมนต์ที่แบบด้านลบอะไรอย่างงี้ไหมคะ
แบบเออ drama อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างมีบ้างมีเข้ามาบ้างแต่เราก็ทำใจไว้แล้วแหละ
อืม อืม
ว่ามันจะต้องมีบ้างแล้วเราก็คิดว่า มันไม่ถึงขั้นที่จะเกินเลยความเหมาะสมไป
อืม
อืม
ครับผม
มันทำให้เรา
จริงๆเราก็สกรีนรูปอยู่แล้วเวลาเราลงใช่ไหม
อุ๊ยจริงๆตัดสินใจนานมากเลยนะ
อืม
อ๋อ
คือตัวภรรยาผมเขาเป็นแบบหัวสมัยใหม่แบบอุ๊ยเป็น
เออ
อ๋อเขาไม่ได้ซีเรียสอ่า
ฝรั่งไม่ซีเรียสแต่ว่าเราเนี่ย
อ๋อ
ก็คิดพอสมควรกังวลว่าเฮ้ย
อืม
มันจะเป็นแบบอย่างในด้านลบหรือเปล่าแต่ว่า
อืม
อืม
ก็มีการพูดคุยกันคือไตร่ตรองแล้วว่าจริงๆแล้วเราเป็นครอบครัว
อืม
มีลูก มีการแต่งงานแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าเออ
ไม่ได้เสียหาย
มันไม่ใช่แค่แฟนกันคือมันเป็นสามีภรรยาแล้ว
อืม
มันก็เลยเรื่องของความเหมาะสมเนี่ยมันก็อาจจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง
อืมอย่างครั้งต่อไปจะต้องระวังการถ่ายลงถ่ายรูปต้องจัด
ก็เลยโอเค
position อะไรอย่างงี้เพิ่มเติมไหมครับ
ก็จริงๆเราค่อนข้างระมัดระวังอยู่แล้วในการที่จะ
อืมๆ
ลงรูป
อืม
อะไรสักรูปหนึ่ง
อืม
นะครับก็คือคิดเยอะอยู่แล้วแหละแต่
อืม
อืม
ว่า คือถ้ามันมีกระแสทางด้านลบมากๆเราก็อาจจะต้องขออภัยในคนที
ติด่ตาม
คิดไปในทางลบด้วย
อืม
นะครับว่าบางทีมันก็อาจจะอยากให้มองเป็นเรื่องของศิลปะไปแล้วกัน
อืม
ครับเราอยากจะส่งต่อความรัก
อืม
ของเราผ่านทางภาพถ่าย
อืม
ครับผม
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ถอดแมส